สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็มางานบวชนะคะ อุปสมบทของอ่ะหลานชายนะคะอ๋อก็คือนะคะนายดิออนนะคะโกรคอตนะคะ ซึ่งเป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็อ่ามาอยู่เมืองไทยนะคะ ก็อ่าตอนเล็กๆนะคะ ตอนโตก็กลับไปอยู่นะคะนิวซีแลนด์นะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ได้มาบวชอุปสมบทที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีนะคะญาติญาตินะคะก็มาร่วมนะคะ ในการบวชอุปสมบทครั้งนี้นะคะ ก็เป็นที่น่ายินดีน่าดีใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะในงานนะคะตัดผมนาคนะคะ เพื่อทำการอุปสมบทนะคะ นี่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของอพ่อนาคนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็ได้นะคะนำภาพบรรยากาศนะคะ ในการบวชอุปสมบทนะคะนี่ค่ะของหลานชายนะคะ มาฝากคุณผู้ชมนะคะนะคะโอ้โหทั้งญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ร่วมกันนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาบวชนะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับพ่อนาคเองนะคะ ก็พูดภาษาไทยได้นะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะในการตัดผมนาคนะคะ ซึ่งก็มีนะคะนะคะญาติพี่น้องนะคะที่มาร่วมนะคะในการอุปสมบทครั้งนี้เลยนะคะนี่ค่ะก็ร่วมกันถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะ ในการบวชครั้งนี้นะคะ ก็นี่เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคนะคะนี่ค่ะเป็นลูกครึ่งไทยนะคะนี่ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในการนะคะแห่นาครอบโบสถ์นะคะ เพื่อที่จะนำนาคนะคะไปอุปสมบทนะคะคุณผู้ชมนะคะเราก็นี่เลยสนุกสนานนะคะ ในการแห่นาคนะคะนี่ค่ะเป็นที่ภาคภูมิใจของอ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายนะคะที่หลานนะคะ กลับมาจากนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อจะมาบวชให้ท่านนะคะ ก็นำบรรยากาศนะคะในการแห่นาครอบโบสถ์นะคะ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เราก็นะคะนำนาคไปอ่านี่ค่ะแห่นะคะรอบๆโบสถ์เลยนะคะ ในการแห่นะคะก็แห่สามรอบเลยนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นคุณตานะคะ คุณตาของนาคค่ะ นี่ค่ะก็มีสาวๆสวยๆนะคะนี่ค่ะนี่เลยค่ะมาร่วมนะคะ ในการแห่รอบนะคะอ่าก็เป็นการแห่รอบสามรอบนะคะ ก่อนที่จะนำนะคะไปบวชนะคะในโบสถ์นะคะคุณผู้ชมสำหรับนาคนะคะก็ถึงจะเป็นลูกครึ่งนะคะแต่พูดไทยได้ชัดมากเลยนะคะนี่ค่ะ และพร้อมที่จะบวชเรียนในครั้งนี้นะคะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะแม่วีก็ได้มาร่วมนะคะนี่ค่ะ ในการนะคะแห่รอบโบสถ์กับเขาด้วยนะคะนี่ค่ะ และเมื่อเราแห่ครบสามรอบแล้วนะคะนี่ค่ะ นาคก็จะเตรียมตัวนะคะ ขึ้นไปในโบสถ์นะคะเพื่อจะบวชนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนาคของเรานะคะก็จะเริ่มทำพิธีนะคะที่จะขึ้นไปบวชนะคะคุณผู้ชม
อรหังสัมมาดังๆอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ ยายาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
แล้วนาคนะคะก็ขึ้นนะคะไปในอุโบสถนะคะเพื่อไปอุปสมบทนะคะห่มผ้าเหลืองนะคะคุณผู้ชม ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ